Upskill Podcast Podcast ฟังเพลินๆ พัฒนาตัวเองให้พร้อมกับการทำงานในอนาคตนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า Podcast EP นี้จะช่วยปลดล็อกศักยภาพในตัวเราครับ เลยจะมาชวนคุยเรื่องเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ ในยุคปัจจุบันนะครับ คำนั้นมันคือคำว่า entrepreneurial spirit ครับ หรือแปลตรงๆตัวแล้วแปลว่าจิตวิญญาณในการเป็นผู้ประกอบการ ผมเชื่อว่าหลายคนพอได้ฟังคำนี้ก็อาจจะนึกภาพของคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ หรือคนที่ลาออกมาเปิดบริษัทของตัวเองครับ แต่ความจริงแล้วในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และก็ความไม่แน่นอนนะครับ ทั้งการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยีที่เรียกว่า AI นะครับ รูปแบบการทำงานใหม่ๆที่เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วก็ความท้าทายที่เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อน จิตวิญญาณการเป็นผู้ประกอบการที่ว่านี้จึงกลายเป็นทักษะที่สำคัญและก็จำเป็นต่อการอยู่รอดและเติบโตของทุกคนนะครับ ขีดเส้นใต้คือทุกคนนะครับ คือวันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นคนทำงานประจำที่อยากสร้างผลงานให้โดดเด่น หรือเราจะเป็นฟรีแลนซ์ที่ต้องการสร้างความแตกต่างในตลาด หรือเราเป็นนักเรียนนักศึกษาที่กำลังค้นหาเส้นทางของตัวเองครับ การมี entrepreneurial spirit เนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนการมีเข็มทิศนะครับในการนำทางชีวิตและการทำงานนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเต็มๆเลยครับว่า entrepreneurial spirit เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ และเราจะค่อยๆสร้างมันขึ้นมาอย่างไรนะครับ สิ่งแรกที่อยากชวนคุยก่อนคือแก่นแท้ของคำว่าจิตวิญญาณในการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเนี่ยผมคิดว่ามันแปลว่าการที่เรามีความคิดริเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไอเดีย อาจจะเป็นไอเดียยากๆที่ท้าทายนะครับ ให้กลายเป็นนวัตกรรมหรือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้ครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากผู้ตามครับ กลายเป็นผู้สร้างหรือผู้นำครับ แน่นอนครับมันคือการมองเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นเห็นปัญหานะครับ รวมไปถึงเราสามารถลงมือทำเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆ หรือทำให้สิ่งเดิมนั้นดีขึ้นครับ ผมได้สรุปคุณสมบัติหลักๆ เอาไว้สัก 5 ข้อครับ ซึ่งจะขออนุญาตขยายความและเพิ่มข้อมูลเชิงลึกเข้าไปในแต่ละข้อให้ดูนะครับ ผมคิดว่าคุณสมบัติแรกที่คนที่มีจิตวิญญาณในการเป็นผู้ประกอบการต้องมีเนี่ยนะครับ คือ passion ครับ มันคือความหลงไหลครับ ผมเปรียบเสมือนมันเป็นเชื้อเพลิงของการเดินทางครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดครับ มันไม่ใช่แค่ความชอบผิวเผินนะครับ แต่มันคือความอินอย่างลึกซึ้งนะครับ ถ้าภาษาผมคือเข้าเส้นนะครับ กับเป้าหมายหรือปัญหาที่เราอยากจะแก้ไขครับ มันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ เขาบอกว่า passion ของผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ มี 2 แบบครับ แบบแรกคือ Harmonious Passion ครับ มันคือความหลงไหลที่มีความสมดุลครับ อีกอันนึงเขาเรียกว่า Obsessive Passion ครับ มันคือความหลงไหลแบบครอบงำ ข้อแตกต่างที่สำคัญของคนที่มี Harmonious Passion จะรู้สึกว่าฉันเลือกที่จะทำสิ่งนี้ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่ฉันรักนะครับ ในขณะคนที่มี Obsessive Passion เนี่ยจะรู้สึกว่าฉันถูกบังคับให้ทำสิ่งนี้ เพราะมันผูกติดกับคุณค่าในตัวเอง หรืออาจจะถูกกดดันจากภายนอกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแบบหลังเนี่ยมันเสี่ยงต่อภาวะ burnout มากๆ อย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ มันมีตัวอย่างหนึ่งครับ เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Patagonia นะครับ Patagonia เป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่บอกว่าเจ๋งมากในโลกยุคนี้ เดี๋ยวลองไป search ดูนะครับ คือคุณยารอนเนี่ยนะผมไม่มั่นใจว่าผมเรียกถูกไหม เขามี passion ในการทำเสื้อผ้า outdoor เขาไม่ได้มี passion แค่การทำเสื้อผ้าแบบ outdoor นะแต่เขามี passion อย่างแรงกล้าในการที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอ่ะคือตอนที่บริษัทเจอวิกฤตเขาไม่ได้เลือกทางที่กำไรสูงสุด แต่เขากลับเลือกทางที่รบกวนธรรมชาติน้อยที่สุดตาม passion เขาอะคือการเปลี่ยนไปใช้ผ้าฝ้ายออร์แกนิกครับ ทั้งหมดเลยในการผลิตนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันยากกว่าแล้วก็ยุ่งยากกว่าด้วย แต่เป็นเพราะ passion ของเขาอะมันทำให้การตัดสินใจที่ยากลำบากนี้กลายเป็นเรื่องที่ต้องทำและสุดท้ายครับสำเร็จครับ โด่งดังไปทั่วโลกเลยแคมเปญนี้นะครับงั้นเราจะปลุก passion ได้อย่างไรครับ ผมคิดว่าน่าจะมีสัก 2 เทคนิคที่เอามาเล่าแล้วเข้าใจง่ายๆลองเอาไปปรับใช้ได้เลยคือ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ คือค้นหาจากความหงุดหงิดหรือความไม่สบายใจของตัวเราอะครับ คือเราลอง list สิ่งที่เรารู้สึกหงุดหงิดหรือขัดใจในชีวิตประจำวันเราดูก็ได้ครับ ออกมาดูนะครับ บ่อยครั้งที่ passion มันซ่อนอยู่ในการอยากจะแก้ปัญหาเหล่านั้นอะเป็นปัญหาที่กวนใจทุกวันอะ บางที passion อาจจะเกิดจากการอยากจะทำสิ่งนั้นให้มันดีขึ้นก็ได้นะครับ อันที่2เทคนิคที่2นะครับคือการหาจุดตัดจาก3วงกลมนะครับไอ้วงแรกเนี่ยมันคือวงที่เรียกว่าสิ่งที่เราทำได้ดี สิ่งที่เราทำได้ดีคืออะไรครับ วงที่2คือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข ซึ่ง2อย่างนี้มันอาจจะไม่ใช่อย่างเดียวกันถูกไหม นะครับและวงที่3คือสิ่งที่โลกเขาต้องการสังคมที่ต้องการจากมุมมองของเราพูดง่ายๆคือมันเป็นสิ่งที่คนเขายอมจ่ายเงินให้เราอะลองหาจุดกึ่งกลางจากการตัดกันของ3วงกลมนี้ครับนี่แหละครับที่อาจจะเป็น passion ของเราได้นะครับ มาสู่ตัว คุณสมบัติที่2บ้างนะครับคือเรื่องของ vision หรือวิสัยทัศน์ ถ้าผมเปรียบเสมือนก็มันเป็นเหมือนดาวเหนือที่คอยนำทางเราอะครับถ้าเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่า passion คือพลังขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ก็คือแผนที่หรือภาพในอนาคตที่เราอยากจะไปให้ถึงแหละมันคือความสามารถในการมองเห็นภาพใหญ่และเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจนครับมีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งครับชื่อคุณไซมอนซิเน็กซ์นะครับในหนังสือของเขาเนี่ยชื่อว่า Start with Why เนี่ยเขาได้ย้ำเรื่องนี้ไว้อย่างดีครับเขาบอกว่าผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจได้จะสื่อสารจากข้างในออกมาข้างนอกเสมอพูดง่ายๆคือเขาจะเริ่มจาก why ก่อนคือทำไมเราต้องทำสิ่งนี้ล่ะแล้วค่อยไปสู่ how เราจะทำมันอย่างไรและจบที่ what คือเราต้องทำอะไรครับการมี why เนี่ยมันคือการมีวิสัยทัศน์ที่แข็งแรงครับแน่นอนว่ามันเป็นเสน่ห์ที่จะช่วยดึงดูดคน ที่เชื่อในสิ่งเดียวกับเราครับมาร่วมทางเดินกับเรา ตัวอย่างนะครับของ Tesla เลยแล้วกันครับ Tesla เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้แค่ต้องการจะสร้างรถยนต์ไฟฟ้านะครับแต่วิสัยทัศน์ของ Tesla เนี่ยคือการเร่งการเปลี่ยนแปลงของโลกไปสู่การใช้พลังงานที่ยั่งยืนครับแน่นอนว่า vision นี้มันทำให้ Tesla ไม่ได้หยุดแค่รถยนต์ครับแต่เขาจะขยายไปสู่ธุรกิจอื่นๆอีกมากมายทั้งแผงโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่เก็บพลังงานนะครับเพราะทุกอย่างล้วนตอบโจทย์ why หรือ vision นี้เดียวกันแล้วเราจะสร้าง vision อย่างไรนะครับเอาเทคนิคแรกก่อนให้เราลองใช้เทคนิคเหมือนเขียนข่าวพาดหัวในอนาคตครับลองหลับตาแล้วลองจินตนาการว่าอีก3ปี5ปีเนี่ยโปรเจกต์หรือธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างงดงามจนลงข่าวหน้าหนึ่งเนี่ยเราจะพาดหัวข่าวนั้นว่ายังไงจะเขียนยังไงเนื้อหาในข่าวเนี่ยจะเล่าถึงความสำเร็จอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าการทำแบบนี้ช่วยทำให้เราเห็นภาพอนาคตที่ชัดเจนและจับต้องได้จินตนาการไปเลยว่าเราสำเร็จแล้วเนี่ยคนชาวบ้านจะพาดหัวข่าวเราว่ายังไงรายละเอียดข่าวจะเป็นยังไงอันที่2อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะต้องใช้ tool ใช้กระดาษปากกามาเขียนร่างขึ้นมาหน่อยนะครับเราเรียกสิ่งนี้ว่า Vision Board มันเป็นการรวบรวมรูปภาพคำคมหรือสัญลักษณ์ที่สื่อถึงอนาคตที่เราต้องการแล้วนำมาติดไว้ในที่ที่เรามองเห็นทุกวันเขียนถึงมันทุกวันเพื่อช่วยตอกย้ำเป้าหมายและเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากทำมันให้สำเร็จนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมเคยใช้เหมือนกันนะครับย้อนไป10ปีที่แล้วนะครับอ่ะโอเคเรามาดู character ที่3นะครับคุณสมบัติที่3เนี่ยก็คือต้องเป็นคนที่มี creativity ครับหรือต้องมีความคิดสร้างสรรค์นั่นเองครับพูดง่ายๆคือการมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามครับไอ้ความคิดสร้างสรรค์ในที่นี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้จำกัดอยู่เรื่องแค่เรื่องศิลปะแต่มันคือความสามารถนะในมุมมองผมนะในการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆที่ดูไม่เกี่ยวกันเลยเพื่อค้นพบคำตอบใหม่ๆหรือทางเลือกใหม่ๆ solution ใหม่ๆมันมีแนวคิดที่เรียกว่า associative thinking นะครับหรือการคิดแบบเชื่อมโยงครับคือมันมีงานวิจัยทางประสาทวิทยานะครับคือวิทยาศาสตร์สมองเนี่ยพบว่าเมื่อเราผ่อนคลายหรือปล่อยให้สมองมันแบบเข้าโหมดที่เรียกว่า DMN อะถ้าแปลมันคือระบบฝันกลางวันนะครับไอ้คำ DMN เนี่ยมันมาจากคำว่า default mode network นะสมองส่วนต่างๆที่ปกติมันไม่ค่อยคุยกันอ่ะมันจะเริ่มเชื่อมโยงหากันครับจึงทำให้เกิดไอเดียแปลกๆหรือที่เราเรียกว่า Eureka moment อ่ะนะครับขึ้นมาได้นะครับยกตัวอย่าง Airbnb ทุกคนรู้จักอยู่แล้วมันเกิดขึ้นจากการที่ผู้ก่อตั้งเชื่อมโยงปัญหาในการหาที่พักในเมืองซานฟรานซิสโกนะครับซึ่งมันหาไม่ได้ในช่วงที่มีงานประชุมใหญ่เข้ากับพื้นที่ว่างที่นอนเป่าลม Airbed เนี่ยในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองครับจึงกลายมาเป็นชื่อที่เรียกว่า Airbed and Breakfast และพัฒนากลายมาเป็น Airbnb ในที่สุดครับคือเขาไม่ได้คิดจะสร้างโรงแรมเหมือนกันนะฮะแต่เขาคิดนอกกรอบไปกว่านั้นคือการเปลี่ยนสินทรัพย์ที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วให้กลายเป็นรายได้ นะครับแล้วเราจะฝึกการเป็นคนที่มี creativity ได้อย่างไร อันแรกที่พี่ว่าทำได้ก่อนเลยก็คือ เราอาจจะต้องปล่อยให้สมองเข้าโหมด default mode บ้างนะครับ default mode network เนี่ยนะครับ คือเราอาจจะกำหนดเวลาสำหรับความน่าเบื่อ เราอาจจะลองจัดเวลาให้ตัวเองนะครับวันละ 15-20 นาทีก็ได้ครับ ลองหาช่วงที่มันสงบสงบจริงๆนะครับ ที่เราได้อยู่กับตัวเองเงียบๆ โดยไม่มีหน้าจอใดๆมาเกี่ยวข้องครับ อาจจะแค่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง หรืออาจจะไปเดินเล่นเฉยๆครับ ปล่อยให้สมองได้ล่องลอยครับ และนี่แหละครับคือช่วงเวลาการประติดประต่อไอเดียใหม่ๆ อันที่ 2 คืออาจจะลองเปลี่ยนสภาพแวดล้อมดู ลองไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟนะครับในสวนสาธารณะ หรือแค่ย้ายมุมทำงานในบ้านก็ได้ไอการเปลี่ยนบรรยากาศเหล่านี้มันช่วยสามารถกระตุ้นสมองให้เห็นมุมมองใหม่ๆได้ คราวนี้มาถึงคุณสมบัติที่ 4 ครับ อันนี้สำคัญเนาะคือ resilient and adaptability นะครับ คือความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัว ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญนะในมุมมองของผม มันเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จระยะยาวครับ มันคือความทรหดและความสามารถในการปรับตัวเมื่อเราเจอกับความผิดพลาดผิดหวัง หรือเจอการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน มันมีงานวิจัยตัวหนึ่งครับ ชื่องานวิจัยเนี่ยว่า Gift ของท่านอาจารย์ผมด้วยนะครับ ท่านผมเคยเรียนกับท่านนะครับ ท่านดรแอนเจล่าดักวอชท่านบอกว่า gift คือส่วนผสมของความหลงใหลก็คือ passion นั่นแหละ และความเพียรหรือความพยายามนั่นแหละครับ ความอดทนความพยายาม ในการไล่ตามเป้าหมายระยะยาวครับ งานวิจัยของท่านอาจารย์บอกว่า gift คือปัจจัยที่สำคัญในการทำนายความสำเร็จได้ดีกว่า IQ หรือพรสวรรค์เราซะอีก และมันยังสัมพันธ์กับแนวคิด growth mindset ของท่านดร. Carol Dweck ด้วยนะครับ ที่เชื่อว่าคนเราสามารถพัฒนาได้นะครับ และคนที่มี gift เนี่ยจะมองว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นข้อมูลนะครับเพื่อการเรียนรู้และเติบโตในอนาคตยกตัวอย่างเลยไม่มีใครไม่รู้จัก Netflix ครับ เริ่มต้นจากการเป็นธุรกิจที่ให้เช่า DVD เรารู้จักอยู่แล้วครับ ทางไปรษณีย์นะครับ ตอนนั้นก็มีคู่แข่งตัวสำคัญที่เป็นยักษ์ใหญ่เลยก็คือ Blockbuster ครับ แต่ Netflix เขามองออกว่าในอนาคตเนี่ยนะครับจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตนะครับเขาจึงกล้าปรับตัวแบบต้องบอกว่ากล้าๆบ้าๆนะครับ เพราะมันก็เดาไม่ออกว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงถูกไหมนะครับ แล้วหันมาทำธุรกิจสตรีมมิ่งครับ แล้วกลายเป็นผู้ disrupt วงการนี้ไปเลยครับเนาะแทนที่จะรอให้คนอื่นมา disrupt เราเรา disrupt ตัวเองแล้วก็ disrupt วงการนี้ไปเลยครับ จนกลายเป็นสตรีมมิ่งที่ต้องบอกว่ามีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลกไปแล้ว แล้วเราจะสร้าง resilience ยังไง ไม่ยากเลย 2 อย่าง อย่างแรก ให้เราฝึกมองหาบทเรียน ทุกครั้งที่ผิดพลาดให้ลองตั้งคำถามใหม่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาด จดมันมาให้ได้มากที่สุด อย่างน้อยสัก2-3ข้อนะครับ แล้วการทำแบบนี้ผมเชื่อว่ามันจะช่วยเปลี่ยนมุมมองจากความเจ็บปวดของความล้มเหลวอะกลายเป็นการเรียนรู้ อันที่ 2 คือให้เราสร้าง small win บางครั้งเวลาเราทำอะไรใหญ่ๆอะตั้งอะไรใหญ่ๆ แล้วทำอะไรใหญ่ๆ บางทีมันก็สำเร็จยากเนาะมันอาจจะท้อไปก่อน ฉะนั้นวิธีการก็คือให้เราตั้งเป้าหมาย ย่อยลงมาให้เล็กลงที่เราสามารถทำสำเร็จได้ในทุกวันได้จะยิ่งดีเลยพอทำสำเร็จปุ๊บเราก็ขีดค่า checklist นั้นไปเรื่อยๆ checklist ไปเรื่อยๆถูกไหมครับเพราะว่าไอ้การทำสำเร็จทุกๆวันเนี่ยมันสร้างโมเมนตัมอ่ะมันสร้างพลังงานมันสร้างแรงเหวี่ยงเหมือนกีฬาขว้างจักรยิ่งเหวี่ยงนานเท่าไหร่อ่ะมันก็ยิ่งปาไปได้ไกลเท่านั้นอ่ะเห็นไหมมันจะทำให้เรามีพลังใจที่จะสู้กับเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นและท้าทายขึ้นได้มาถึงตัว character ตัวสุดท้ายครับคุณสมบัติตรงนี้เรียกว่า risk taking ครับมันคือการที่เรากล้าเสี่ยงอย่างมีเหตุมีผลต้องบอกก่อนนี้นะว่าไอ้คำว่าเสี่ยงในที่นี้ผมไม่ได้หมายความว่าความบุ่มบามนะแต่มันคือความกล้าที่เราจะออกจาก comfort zone โดยผ่านการคิดคำนวณมาแล้วนะคืออย่างนี้มันมีกรอบความคิดอยู่2ตัวแหละมันคือกรอบความคิดที่บอกว่าการตัดสินใจที่ย้อนกลับได้กับการตัดสินใจที่ย้อนกลับไม่ได้นะครับคือคุณเจฟเบโซเนี่ยนะครับ CEO ของ Amazon เนี่ยนะครับเขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าการตัดสินใจส่วนใหญ่ในธุรกิจเนี่ยจะเป็นแบบประตู2ทางคือถ้ามันไม่ work เราก็แค่เดินกลับออกมาแล้วลองหาทางใหม่แต่คนส่วนใหญ่มักกลัวการตัดสินใจทุกอย่างราวว่ามันเป็นประตูแค่ทางเดียวนะครับคือถ้าพลาดแล้วจะตายเลยพังเลยซึ่งมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะการตัดสินใจเปลี่ยนดีไซน์โลโก้บริษัทอาจจะเป็นการตัดสินใจแบบประตู2ทางคือถ้าลูกค้าไม่ชอบเรายังพอเปลี่ยนกลับหรือปรับปรุงได้แต่ถ้าเราตัดสินใจลงทุนสร้างโรงงานแห่งใหม่มูลค่ามหาศาลอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการตัดสินใจแบบประตูทางเดียวก็ได้ครับคือต้องคิดให้รอบคอบที่สุดก่อนงั้นผู้ประกอบการที่เก่งจะแยกแยะได้ว่าเรื่องไหนควรเสี่ยงเร็วและเรื่องไหนควรเสี่ยงช้าต้องช้าให้เป็นนะครับงั้นวิธีการที่เราจะฝึกนะครับในการที่จะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสี่ยงอย่างมีเหตุมีผลนะครับคือ ให้ก่อนที่เราจะเริ่มโปรเจกต์สำคัญสำคัญนะครับให้เราลองจินตนาการไปข้างหน้าก่อนว่าถ้าโปรเจกต์นี้มันล้มเหลวไม่เป็นท่าแล้วให้ทุกคนในทีมช่วยกัน list ออกมาว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้โปรเจกต์เรามันพังหรือล้มเหลวคิดว่ามันจะพังไปก่อนเลยการทำแบบนี้มันทำให้เราเห็นความเสี่ยงรอบด้านที่อาจคิดไม่ถึงอาจมองข้ามไปนะครับแล้วหาทางป้องกันไว้ก่อนก็เป็นมุมมองที่ดีเหมือนกันนะเอาเป็นว่าโอ้โหนี่ก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่า Entrepreneurial Spirit เนี่ยสำคัญอย่างไรแล้วก็มี 5 คุณลักษณะหรือคุณสมบัติที่เราต้องมีนะครับอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้นนะแต่ทุกคนในยุคนี้จำเป็นต้องมีจิตวิญญาณในการเป็นผู้ประกอบการฉะนั้นจากทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังจะเห็นว่า Entrepreneurial Spirit ไม่ใช่คุณสมบัติของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับแต่มันคือทั้งชุดความคิดทักษะที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ครับแน่นอนว่ามันคือการมี passion ที่เป็นเชื้อเพลิงมี vision ที่เป็นดาวนำทางใช้ creativity นะครับในการหาเส้นทางใหม่ๆมี gift นะครับที่จะลุกขึ้นสู้เมื่อล้มและมีความกล้าที่จะรับความเสี่ยงได้ลองเริ่มจากจุดเล็กๆดูนะครับว่าวันนี้เราสามารถเริ่มจากจุดไหนได้นะครับอาจจะลองตั้งคำถามกับงานที่ตัวเองทำอยู่ว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงนะครับอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆโปรเจกต์เล็กๆที่เราสนใจในช่วงเดือน2เดือนนี้ที่เราทำได้ก่อนก็ได้นะครับเพราะผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากก้าวเล็กๆจากความกล้าหาญของเราเสมอนี่แหละครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ